รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัพเพ สัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปฟังสารธรรมจากพระเดชพระคุณพระเทพปวรเมธีรองอธิการบดีฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยรองเจ้าคณะภาค 15 และรักษาการเจ้าอาวาสวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศครับซึ่งท่านได้เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมมาฆบูชาสมัชชาวิถีพุทธครั้งที่ 5 ขึ้นที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับในการนี้พระเดชพระคุณได้ให้หลักการทางพระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชาไว้เป็นที่น่าสนใจครับรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างเราไปติดตามชมเลยครับ
ตอนที่ เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จ ออกผนวด ปัญจวัคคีย์ก็มาดูแลอำนวยความสะดวก หลังจากที่พระองค์ทรงปรับเปลี่ยน แนวทางการบำเพ็ญเพียร ปัญจวัคคีย์ก็ เรียกว่า หนีไปอยู่ที่อื่นนะ โดยคิดว่า เจ้าชายสิทธัตถะซึ่งเสด็จออกผนวด บำเพ็ญเพียรบำเพ็ญทุกริยาเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จและจะมาบำเพ็ญเพียรทางใจจะประสบความสำเร็จอย่างไร ก็จึงได้ ละ จากพระองค์ไป อยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ก็เป็นโอกาสอันดีที่ทำให้พระองค์ได้ อยู่เพียงลำพัง แล้วก็บำเพ็ญเพียรทางใจ จนบรรลุเป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อตรัสรู้แล้วก็ พิจารณาดูว่าใครที่พระองค์จะไปโปรด กลุ่มแรกอย่างที่กล่าวและกลุ่มที่สองคือปัญจวัคคีย์ พระองค์ก็เสด็จเดินทางไปที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ไปโปรดปัญจวัคคีย์ ด้วยการแสดงพระธรรมเทศนากันแรก เรียกว่าปฐมเทศนาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ท่านอัญญาโกณฑัญญะหัวหน้าปัญจวัคคีย์ก็ บรรลุโสดาบัน หลังจากนั้นก็ พระองค์ก็ให้การประทานอุปสมบท แก่ปัญจวัคคีย์เหล่านั้นและต่อมาก็บรรลุเป็นพระอรหันต์นี่เป็น สาวกกลุ่มแรก ที่ได้ฟังธรรมแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ ถือว่า พระพุทธ ก็คือพระพุทธเจ้า พระรัตนตรัย รวมทั้งพระธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ อุบัติขึ้นครบถ้วน ทั้งสามประการ เรียกว่า พระรัตนตรัยครบถ้วนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หลังจากนั้นพระองค์ก็ส่งสาวก ไปประกาศพระพุทธศาสนากลุ่มแรก ตามที่เราจำได้กันนะ ก็คือจำนวน60รูป60รูปมีใครบ้าง ก็ปัญจวัคคีย์5รูป สหายของพระยสะอีก55รวมแล้วก็เป็น60รูป บวกพระพุทธเจ้าอีกหนึ่งก็61ก็ส่งพระสาวกไปประกาศพระศาสนา ด้วย พระดำรัสที่ว่าจรถะภิกขเว ไปประกาศพระศาสนาเพื่อประโยชน์สุขแก่สังคมชาวโลก แล้วก็ชับว่า เดินทางไปประกาศพระศาสนาเนี่ย ขอให้ไป อย่าไป ด้วยกันนะก็คือแยกกันไป ส่วนพระองค์ก็เสด็จไปที่เมือง อุรุเวลาเสนานิคม ก็ไปโปรด ชฎิลสามพี่น้อง ชฎิลสามพี่น้อง มีบริวารตั้งเท่าไหร่ รวมๆแล้วก็ 1,000 ใช่ไหม ในระหว่างที่โปรดชฎิลสามพี่น้องนั้นก็ มี กลุ่มบัณฑิต ก็คืออุปติสสะ กับโกริตะต่อมาก็คือพระสารีบุตรและโมคคัลลานะ ได้ฟังธรรมะ ย่อๆจากพระอัสสชิ เกิดความเลื่อมใส จึงมาบวชในบวรพุทธศาสนาในสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนหน้านั้นก็เป็นศิษย์ของสัญชัยปริพาชก ก่อนที่จะมาสำนักของพระพุทธเจ้า พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะก็ไปลาอาจารย์ สัญชัยปริพาชก ไปชวนอาจารย์พร้อมทั้งบริวารบอกว่าตอนนี้เราได้ฟังหลักธรรมคำสอน ที่สำคัญ ชวนอาจารย์สัญชัยมาอยู่ในสำนักของพุทธเจ้า แต่ว่าอาจารย์สัญชัยก็ ตอบกลับนะ ตอบกลับด้วยคำถามว่า ในโลกนี้ คนฉลาดกับคนโง่ อันไหนมากกว่ากัน <laughs> ท่านสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะก็ตอบว่า คนโง่มีมากกว่า ท่านสัญชัยก็ตอบว่าอย่างนั้นพวกฉลาดก็ไปอยู่ในสำนักของพระพุทธเจ้า ส่วนคนโง่ๆก็อยู่กับเราต่อไป <laughs> ท่านสัญชัยตอบอย่างนั้น เมื่อกลุ่มของพระสารีบุตร พระโมคคัลลานะรวมทั้งชฎิลสามพี่น้องเนี่ย รวมกันแล้วก็ประมาณ 1,250 รูป บวชในสำนักของพระพุทธเจ้า ด้วยเอหิภิกขุปสัมปทา และวันมาฆบูชาก็มาถึง ก็คือวันเพ็ญกลางเดือนสามคือมาฆมาส พระอรหันต์ที่ได้รับการอุปสมบท จากพระพุทธเจ้า ก็คือชฎิล สามพี่น้องและบริวาร รวมทั้ง บริวารของพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะอีก250ก็มาประชุมพร้อมกัน ที่วัดเวฬุวัน ตามประวัติศาสตร์นั้นก็ในทางพุทธศาสนา บอกว่าวันสำคัญก็คือวันมาฆบูชาเนี่ย มีเหตุการณ์สำคัญซึ่งเป็นที่อัศจรรย์เกิดขึ้น4เหตุการณ์ รวมเรียกว่าจาตุรงคสันนิบาต จาตุรงคสันนิบาตก็คือเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นพร้อมกัน ในวันเดียวกันเนี่ย4เหตุการณ์ หนึ่งก็คือว่า พระอรหันต์ 1,250 รูป มาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย สองพระอรหันต์ ทั้งหมดนั้น ได้รับการอุปสมบทจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเอหิภิกขุปสัมปทา และสามพระอรหันต์ทั้งหมดที่รับการอุปสมบทล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ มีอภิญญา และข้อสุดท้ายที่เป็นอัศจรรย์ก็คือว่าเกิดขึ้นในวันเพ็ญกลางเดือนสาม วันมาฆมาส เมื่อเกิดจตุรงคสันนิบาต ก็คือเหตุการณ์สำคัญสี่เหตุการณ์นี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ประทาน หลักการสำคัญของพระพุทธศาสนา นั่นก็คือโอวาทปาติโมกข์ โอวาทปาติโมกข์ก็คือธรรมนูญ หรือหลักธรรมสำคัญของพระพุทธศาสนา ซึ่งเราอาจจะเรียกว่าหัวใจพระพุทธศาสนาก็ได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ประทาน ในที่ประชุมสงฆ์ เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ โอวาทปาติโมกข์ประกอบด้วยส่วนสำคัญสามส่วน ที่เราเรียกว่า หลักการสาม อุดมการณ์สี่ และวิธีการหก หลักการสามอุดมการณ์สี่วิธีการหก อันนี้จะพูดแค่หลักการ ส่วนอุดมการณ์กับวิธีการ ก็ไป ศึกษาเพิ่มเติม ซึ่งมีปรากฏอยู่ใน พระไตรปิฎกและก็หลักฐานชั้นทุติยภูมิ หลากหลาย หลักการสามประการซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ประทานเป็นโอวาทปาติโมกข์ ภาษาบาลีก็คือสัพพปาปัสสะอาการนัง กุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทัปปนัง เอตังพุทธานาสาสนัง นี่คือหลักการสำคัญ สามข้อ ซึ่งถือว่า เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ข้อที่หนึ่งสัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาป ทั้งปวง ก็คือการไม่ทำความชั่ว ทุกชนิด สอง การทำ กุศลหรือความดีให้ถึงพร้อม กุศลสูปสัมปทา สามสจิตตปริโยทัปปนัง การทำจิตใจให้ ผ่องใส ในสองข้อแรกนั้นศาสนาอื่นๆหรือลัทธิอื่นๆก็สอนให้เว้นทำชั่วและก็ทำความดี มีสอนอยู่ในศาสนาและลัทธิอื่นๆแต่ว่าข้อที่สามนี่ไม่มีสอนที่ไหน สอนอยู่ในพระพุทธศาสนาก็คือชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ก็เป็นแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใช้เป็นแนวทางในการบำเพ็ญเพียร จนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือหลักการสำคัญ ในโอวาทปาติโมกข์ เพราะฉะนั้น การที่เราจะประยุกต์ หลักการสำคัญก็คือโอวาทปาติโมกข์ ไปใช้ในการสอน ในโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ โรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน บวกกับหลักไตรสิกขา ถือว่าเป็น หลักธรรมะที่สามารถไปบูรณาการ ใช้ในการบริหารสถานศึกษาซึ่งเราเรียกว่าวิถีพุทธ เพราะฉะนั้นวันนี้ ผู้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรม เรียกว่าประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ กลุ่มใหญ่ก็เป็นพระสอนศีลธรรมซึ่ง มาเข้ารับการอบรมเป็นโคชชิ่ง แล้วก็ อบรมเพื่อจะไปเป็นผู้ประเมิน หรือผู้ช่วยผู้ประเมิน โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนวิถีพุทธคุณธรรมชั้นนำ โรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน โดยมีคณะวิทยากร ผู้มีประสบการณ์ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการประเมินมายาวนาน ทั้ง การประเมินระดับ โรงเรียนวิถีพุทธคุณธรรมชั้นนำ โรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน จนถึงโรงเรียนอาชีวะ วิถีพุทธ โรงเรียนอาชีวะ วิถีพุทธพระราชทาน วิทยากรเหล่านี้มีความรู้มีประสบการณ์ ซึ่งก็จะได้มาประชุมสัมมนาถ่ายทอดความรู้ เพิ่มพูนความรู้แก่กันและกัน โดยกำหนดเอาเกณฑ์ที่ทางคณะกรรมการได้วางเป้าหมาย ก็คือ อัตลักษณ์ของโรงเรียนวิถีพุทธ ทั้งวิถีพุทธธรรมดาวิถีพุทธคุณธรรมชั้นนำ และวิถีพุทธพระราชทานมาเป็นกรอบ ในการที่จะ ลงไปประเมิน โรงเรียนวิถีพุทธ ในระดับต่างๆ ในส่วนของการบริหารจัดการ โรงเรียนวิถีพุทธ ที่เรา ต้องการที่จะนำเอาหลักธรรม ก็คือหลักไตรสิกขาเนี่ย ไปบูรณาการในการบริหารสถานศึกษา ว่าจะทำอย่างไร หลักไตรสิกขาคือหลักธรรมสำคัญ เป็นหลักแห่งการพัฒนา คนพัฒนาสถานศึกษา และพัฒนากิจกรรมและอื่นๆเราสามารถนำเอาหลักไตรสิกขาเนี่ย ไปบูรณาการกับในทุกมิติ อยู่ที่ว่าเราจะทำความเข้าใจหลักไตรสิกขากันอย่างไร ท่านทั้งหลายที่เป็นพระสอนศีลธรรมก็ดี ผู้ทรงคุณวุฒิ รวมทั้งผู้บริหารมหาวิทยาลัย วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ต่างก็น่าจะเข้าใจดี ในเรื่องของหลักไตรสิกขา หลักไตรสิกขาที่เรา ได้ศึกษาเล่าเรียนศึกษาอบรม และก็นำไปประยุกต์ใช้ ในการฝึกฝนอบรมพัฒนาตนเอง ในการบริหารสถานศึกษา และนำไปบูรณาการกับกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้อง มันคือหลักธรรมที่สามารถ นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน อยู่ที่ว่า เราจะนำหลักธรรมคือไตรสิกขาเนี่ย ไปบูรณาการกับเรื่องอะไร หลักไตรสิกขานั้น มีที่ไปที่มา ก็คือแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บำเพ็ญเพียรจนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถามว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร คำตอบซึ่งอยู่ในใจของท่านทั้งหลาย ก็อาจจะตอบคล้ายๆกันว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้ อริยสัจสี่ ก็คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ อริยสัจสี่ประกอบด้วยทุกข์ ก็คือปัญหาก็คือความทุกข์ ทุกข์เป็นสิ่งที่เราต้องกำหนดรู้ เราไม่สามารถที่จะละที่ตัวทุกข์ได้ เพราะว่าทุกข์มันเป็นสภาวะที่มันเกิดขึ้น แต่ว่าถ้าเราจะละความทุกข์เราไปละที่ไหน เราไป กำจัดที่รากฐานของความทุกข์ นั่นก็คือสมุทัย รากฐานของความทุกข์ก็คือ กิเลส ซึ่งเป็นบ่อเกิดของความ ชั่วหรือความเลวร้ายทั้งปวง รวมๆอยู่ในคำสามคำ ก็คือความโลภความโกรธ ความหลง โลภโกรธหลงก็คือเป็นกิเลส ขยายผลไปเป็นตัณหาอุปาทานอะไรต่างๆรวมๆแล้วเรียกว่ากิเลสอาสวะ ถ้าเราอยากจะพ้นจากความทุกข์ซึ่งเรากำหนดรู้ ความทุกข์เนี่ยมันมีอยู่ทั่วทุกตัวคนแหละ เรากำหนดรู้แล้ว เราจะละความทุกข์ได้อย่างไรก็ไปละที่เหตุของความทุกข์ เรียกว่าไปตัดรากถอนโคน เหมือนหญ้าบางชนิด เราตัดข้างบนเดี๋ยวมันก็โตขึ้นเนี่ยนะ ทำอย่างไรที่จะ ถอนรากถอนโคนไม่ให้มันโตก็คือขุดรากถอนโคน เพราะฉะนั้นการที่จะพ้นจากความทุกข์มันต้องไปตัดรากถอนโคน ก็คือที่เราเรียกว่าอาสวะกิเลส ความโลภความโกรธความหลง นี่คือสมุทัย พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ทุกข์ คือสิ่งที่ต้องกำหนดรู้ และก็ทราบสาเหตุของความทุกข์ และมันมีแนวทางที่จะพ้นจากความทุกข์ไหม และอะไรคือเป้าหมายของความหลุดพ้น ซึ่งพระองค์ก็มีความรู้มีประสบการณ์ด้วยพระองค์เองด้วยการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเป้าหมายของความหลุดพ้น มันมีอยู่ เรียกว่าเป็นความสุขแบบยั่งยืน ใครบอกว่าพุทธศาสนาสอนเรื่องความทุกข์ก็ไม่เชิงนะ สองข้อแรกสอนเรื่องความทุกข์ ความทุกข์ที่เรากำหนดรู้ ถ้าเราจะ ตัดรากถอนโคนของความทุกข์ก็ไป ตัดรากถอนโคนที่สมุทัย แต่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องความสุขแบบยั่งยืน โดยมีเป้าหมายความสุขแบบยั่งยืนคืออะไร ก็คือความหลุดพ้นจากความทุกข์ ซึ่งเรียกว่า นิพพาน
หัวใจในหลักคำสอนสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่พระพุทธองค์ได้ทรงวางไว้ในวันมาฆบูชาก็คือละชั่วทำดีทำจิตให้บริสุทธิ์นั่นเองครับดังที่ท่านผู้ชมได้ฟังไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับในช่วงนี้มีงานที่สำคัญในทางพระพุทธศาสนาก็คือมีพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุจากประเทศอินเดียมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวที่ประเทศไทยครับโดยประดิษฐานตั้งแต่วันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงและก็จะไปที่จังหวัดเชียงใหม่และที่จังหวัดกระบี่ครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับได้ไปร่วมในการสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุครับสำคัญอย่างไรเราไปติดตามชมสารคดีกันครับ
พระพุทธศาสนาคือหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณและนำหลักธรรมมาเผยแผ่ให้กับเวไนยสัตว์ได้พ้นทุกข์ด้วย หลังการแสดงปฐมเทศนามีพระรัตนตรัยเกิดขึ้นแล้ว พระธรรมทูตชุดแรกก็เริ่มประกาศพระศาสนาเกื้อกูลหมู่ชนทันที พระพุทธองค์ทรงเลือกเผยแผ่ธรรมให้กับประมุขแผ่นดินเพื่อทรงธรรมราชานำพาบ้านเมืองสงบร่มเย็นประชาชนมีศีลธรรมเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ถ้าเราสืบค้นมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้า ปเสนทิโกศล เจ้าฤชวี พระเจ้าสุโธทนะ มาจนถึงยุคของพระเจ้าชาติศัตรูไล่มาตามลำดับ มาจนถึงยุคของพระเจ้าอโศกมหาราช สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่ว่า ผู้นำสูงสุดของประเทศและสังคมนั้นๆเนี่ยปฏิบัติในธรรมะตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็จะเกิดความสงบและร่มเย็น
ต่อเมื่อพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน สิ่งที่จะหลงเหลือ หรือว่าเป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้าก็คือพระบรมสารีริกธาตุก็ยังทำหน้าที่บทบาทในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ฉะนั้นพระบรมสารีริกธาตุจึงถือว่ามีส่วนสำคัญ ทั้งในฝ่ายบ้านเมือง ฝ่ายพระราชามหากษัตริย์ผู้ปกครองบ้านเมือง
พระมหากษัตริย์เนี่ย เป็นเอกอัครสานุปถัมภ์ ที่คุ้มครอง พระพุทธศาสนา ด้วยการนำคำสอนมาเผยแผ่ การคุ้มครองมหาชนคนผู้ปฏิบัติตามต้องเท่ากับว่า คุ้มครองพระพุทธศาสนามันพุทธศาสนาเนี่ย คู่กับองค์กษัตริย์
มากกว่า 2,500 ปีแล้ว พระบรมสารีริกธาตุยังคงเป็นองค์แทนพระพุทธเจ้า ประกาศธรรมอย่างมั่นคง ด้วยองค์พระมหากษัตริย์ทรงเปี่ยมด้วยทศพิธราชธรรม อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาจวบจนถึงรัชสมัยปัจจุบัน พุทธศักราช 2567 นับเป็นมหามงคลการที่จะได้ประกาศธรรมครั้งสำคัญของราชอาณาจักรไทย กับการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพร้อมพระอรหันตธาตุพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทย เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา
ไม่ว่าจะเป็นหัวใจทางพระพุทธศาสนาก็คือละชั่วทำดีทำจิตให้บริสุทธิ์ในหลักคำสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงวางไว้เป็นหลักการในวันมาฆบูชาแล้ว หลังจากที่พระพุทธองค์ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานสิ่งที่สำคัญในทางพระพุทธศาสนาที่เหล่าพุทธศาสนิกชนยังคงตระหนักอยู่เสมอก็คือพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับได้ไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาแล้วครับผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
มหาจุฬาเป็นสีสง่าเพื่อข้าได้ยน ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล
สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนคราและป่าดงดอย